โอเคครับผมมาดูกันรอบเย็นนะครับ นี่ครับ Hilux Revo นะครับผมมาเปลี่ยนโช้คนะครับ นะครับ มาเปลี่ยนโช้คนะครับ ก็ลูกค้าเลือกเป็น โช้คของมิยาโมโต้นะครับ แกน ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคู่หน้านะครับ ลูกค้าเลือกคู่หน้าอย่างเดียวนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ ใส่กล่องโหลด สาม นิ้วอ่านี่ กล่องโหลด สาม นิ้วใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปเปลี่ยนโช้คกันนะครับ นี่มิยาโมโต้นะครับ แกน ยี่สิบ นะครับ ตรงรุ่นนะครับของ Hilux เลยนะครับ สอง นิ้วนะครับอ่า นะครับรับรองว่าหนึบๆเลยนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ใครอยากได้งบประหยัดแล้วก็ได้ คุณภาพดีๆนะครับ ก็มิยาโมโต้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับมาครับ นี่นะครับช่างก็ กำลัง นะครับ แกะเลยนะครับ ผมตอนนี้กำลังแกะเลยนะครับ รอเปลี่ยนโช้คนะครับ ผมอ่ะโอเค ในระหว่างรอนะครับ ในระหว่างรอเปลี่ยนเปลี่ยนโช้คนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ขออนุญาต อ่ะ ผมมาดูอีกคันหนึ่งครับ นี่ลูกค้าก็ อีกคันหนึ่งครับ เป็นอ่า Fortuner นะครับผมคันนี้ คันนี้นะครับก็จะมีล้างอุดนะครับ อี จี อาร์ นะครับผมแล้วก็ มีติดวัด boost อ่าติดวัด boost นะครับ เปลี่ยน น้ำมัน power นะครับ น้ำมันเบรกอ่าเปลี่ยนน้ำมัน power เปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับ ก็มาใช้บริการครบเลยนะครับ นะ นี่แล้วก็อีกคันนึงมาดูอีกคันนึง นี่นะครับ รอบเย็นก็ จะวุ่นๆเหมือนกันนะครับ อีกคันนึงก็จะมาติดคันเร่งไฟฟ้านะครับ เป็นรถเก๋งนะครับ นี่นะครับ ก็ รถเก๋งที่ร้านก็ทำนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นโช้คแม็กยางนะครับ ก็เข้ามาใช้บริการได้ สำหรับคนที่รถอืดรอรอบคันเร่งหน่วงนะครับ ก็จะมีคันเร่งไฟฟ้าของทางเรานะครับ นี่มาดู นะครับ ลูกค้าเลือกเป็น step one นะครับเวอร์ชั่นหนึ่งนี่นะครับ นี่นี่เก็บงานแล้วเก็บงานเรียบร้อยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่า นะครับ นี่นะครับ ปัญหารถอืดรอรอบคันเร่งหน่วงนะครับ ก็ ทางร้านเราก็มีคันเร่งไฟฟ้านะครับ ถ้าไม่อยากไปแต่งเครื่องเยอะแล้วไม่อยากแต่งเยอะนะครับคันเร่งไฟฟ้าอีกหนึ่งอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ใส่แล้วเห็นผลเลยนะครับ ก็ นี่ รับประกันหนึ่งปีครับผม รับประกันหนึ่งปีนะครับ นี่ลูกค้าเพิ่งเข้ามาอีกกับป้ายแดงๆเลยเห็นไหมถ่ายไปดู นี่ มิว เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสาม นะครับผม มาทางนี้ก่อน อ่ะ โอเค นี่นะครับที่ร้านนะครับ จี ที เซเว่น นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ หลายคนสงสัยนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นจัดทรงดัดแหนบนะครับ อ่าล้างอุด อี จี อาร์ นะครับ หรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น remap นะครับ บริการใหม่ของเรานะครับ อี ซี ยู remap นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับ แถมฟรีวัด boost ด้วยตอนนี้นะครับ ใครที่เข้ามาใช้บริการ remap มาได้นะครับ ก็ แม็กยางนะครับก็มีบริการอ่ามีครบอ่ะง่ายๆมาแล้วก็ จัดให้นะครับเต็มรูปแบบนะครับผมก็ รับรองว่ามาที่ร้าน จี ที เซเว่น นะครับจบครบนะครับแน่นอนแล้วครับแล้วก็ทุกอย่าง เราบริการเต็มที่นะครับผมก็ฝากลูกค้าทุกคนด้วยครับใครจะมาใช้บริการที่ร้านนะครับทักกันเข้ามาได้นะครับผมก็ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ให้ความเชื่อมั่นนะก็ ยอมรับใน จี ที เซเว่น ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อ้วนสวัสดีครับพี่หนุ่ม